ว่านมหาลาภ ว่านค้าขายรุ่งเรือง ประโยชน์มากมายสรรพคุณเหลือล้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Chayjula Channel จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสุดยอดพันไม้มงคลอีกนะคะ นั่นก็คือ ว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภเป็นพันไม้มงคลที่มีความเชื่อของชาวไทยโบราณกันว่า ว่านมหาลาภถ้าได้ปลูกในบริเวณบ้านเรือนหรือร้านค้า สถานที่ที่ทำธุรกิจนั้น จะเป็นสิริมงคลในเรื่องของโชคลาภเงินทองให้กับผู้ที่ปลูก ผู้ที่มีว่านมหาลาภในพื้นที่ที่อยู่อาศัย ซึ่งว่านมหาลาภมักจะนิยมให้ปลูกคู่กับ ต้นว่านมหาโชคทำให้กิจการค้าขายหรือธุรกิจต่างๆ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งปลูกไว้เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือน ลักษณะของว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภเป็นไม้มงคล ซึ่งเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดมาจากในประเทศเปรูและเอกวาดอร์ ทำให้ว่านมหาลาภที่เห็นกันอยู่ในประเทศไทยนั้น เป็นพืชที่นำเข้ามานั่นเอง ว่านมหาลาภเป็นพืชที่ถูกจัดอยู่ในประเภทไม้ดอกไม้ประดับ ใช้ปลูกสำหรับเป็นพืชไม้ที่สวยงามและมองดูด้วยความเพลินตา ว่านมหาลาภชาวไทยโบราณเชื่อว่าควรจะปลูกในวันศุกร์ เนื่องจากชีวิตจะได้อยู่เป็นสุข เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งตามความเชื่อนั้น จะต้องท่องคาถา มหาลาโภ โหตุ ภวันตุเม 3 จบ ตอนปลูกหรือตอนรดน้ำ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มักปลูกในกระถางหรือในแปลงไว้หลังบ้านและหน้าบ้าน โดยเฉพาะหากมีการค้าขายจะนิยมปลูกไว้ที่หน้าร้านค้า ช่วยให้มีคนเข้ามากขึ้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลักษณะของลำต้น ว่านมหาลาภเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ซึ่งถูกเจริญเติบโตมาจากกาบใบที่เปลี่ยนมาเป็นแผ่นกาบ เรียงหุ้มซ้อนทับกันอยู่หลายๆชั้น รูปร่างของหัวจะมีลักษณะกลมและแบน มีชั้นนอกที่บาง ส่วนของสีน้ำตาลนั้น จะมีหน้าที่รักษาความชื้นให้แก่หัว ไม่ให้น้ำภายในหัวระเหยออกไปข้างนอกจนมากเกินไป และช่วยป้องกันการเกิดโรคและแมลงต่างๆ ลักษณะของราก รากของว่านมหาลาภเป็นรากฝอย มีสีขาว รูปร่างทรงกลม เรียวเล็ก บริเวณส่วนปลายจะมีลักษณะเป็นปลายแหลม และมีแขนง โดยรากแทงออกจากฐานหัว จำนวน 35-40 รากต่อต้น ลักษณะของใบ ว่านมหาลาภเป็นพืชที่มีใบอยู่เหนือหัว หรือลำต้น หรือเรียกว่าลำต้นเทียม มีความสูงประมาณ 35-40 เซนติเมตร ประกอบด้วยก้านใบ จะแทงออกมาจากบริเวณส่วนหัว แยกเป็นก้านใบเดี่ยวๆ ก้านใบมีลักษณะแบน มีความยาว 15-20 เซนติเมตร มีความกว้าง 1-1.5 เซนติเมตร ใบมีลักษณะเหมือนรูปไข่ มีความยาวประมาณ 20-25 เซนติเมตร มีความกว้างประมาณ 8-12 เซนติเมตร โคนใบแคบ ปลายใบแหลม ลักษณะของดอก ว่านมหาลาภออกดอกเป็นช่อ มีสีส้ม มีดอกเล็กประมาณ 5-13 ดอกต่อช่อ ดอกมีกลีบดอก 6 กลีบ มีความยาว 1 เซนติเมตร มีเกสรตัวผู้ 6 อัน มีสีเขียว และมีก้านชูเกสรสีเหลืองอ่อน มีเกสรตัวเมียที่มีรังไข่ด้านล่าง และมีก้านชูเกสร 1 อัน มีความยาว 5-7 เซนติเมตร โค้งงอขึ้นด้านบน วิธีการปลูกว่านมหาลาภ สำหรับการปลูกต้นไม้สิริมงคลอย่างว่านมหาลาภ สามารถปลูกได้ด้วยการ2วิธี คือการเพาะเมล็ด และการแยกหัวปลูก วิธีการดูแลว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย และผสมดินลูกรังสีแดง จะต้องมีการระบายน้ำได้ดี ไม่ให้เกิดน้ำขัง เนื่องจากว่านมหาลาภไม่ชอบน้ำที่มากเกินไป อาจทำให้ว่านมหาลาภเน่าได้ ถ้าเลือกที่จะปลูกในกระถาง จะต้องเลือกกระถางที่มีปากที่กว้างมาก เพราะใบของว่านมหาลาภจะแผ่กิ่งก้านสาขาออกอย่างสวยงาม ไม่ไปอยู่ติดกันจนบดบังการรับแสงแดด อีกทั้งว่านมหาลาภยังชอบแดดที่ปานกลางอีกด้วย ประโยชน์หรือสรรพคุณของว่านมหาลาภ ว่านมหาลาภจัดเป็นว่านมหานิยม นิยมปลูกเป็นว่านมงคลที่มีความเชื่อว่าจะนำโชคลาภเงินทอง และความร่ำรวยมาแก่ผู้ปลูก หรือคนในครอบครัว ส่วนของใบและลำต้นมีความสวยงาม มีดอกที่เป็นสีส้ม ทำให้นิยมปลูกสำหรับเป็นไม้ประดับต้นและประดับดอก มีสรรพคุณช่วยถอนพิษฝีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นฝีต่อมบาโทลิน ฝีที่ก้น ฝีบริเวณทวารหนัก ฝีไขสันหลัง เป็นต้น คาถากำกับในการปลูกว่านมงคล เป็นคาถาที่ใช้ท่องกำกับในตอนปลูกว่าน หรือตอนรดน้ำว่าน โดยแบ่งคาถาออกเป็น4ด้าน 4 ประเภท ซึ่งแล้วแต่ความเชื่อหรือความต้องการของผู้ปลูก ทางช่อง Chayjula Channel จะลงแนบคาถาทั้ง4ด้านไว้ใต้คลิปนี้ ท่านผู้ชมสามารถกดเลื่อนดูได้ตามความต้องการ และแต่ความเชื่อนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ดีๆ มีสาระจากช่องของเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ